สแกนได้อยู่นะครับ
บ่มี
หึ สแกนได้
วันหยุดรถกระติดเนาะถ้าถึงเสาร์อาทิตย์พุ่นอะรถเต็มอาญาอยู่
ต้นไหนอะจำเป็นเนี่ยแม่
ดอกกระดอกต้นกล้วยก็ดอกกระเจียวอยู่หั่นน่ะ
ลุย โก้
โอ้ เรียบร้อย เดี๋ยวทุกคนเนาะ โอ้ย เมื่อยสุดๆ เดินทางออก ตามล่าความฝันเนาะ กับรถคู่ใจเฮานี่แหละ ตามล่าความฝันตัดหญ้าเนาะ วันหยุดของผมเนาะก็ คือว่ามัน ก็ว่างแล้วทุกคนเนาะว่างเวลาว่างหลาย ก็จะออกล่าตามความฝัน รับงานนั่นแหละ ผมไปผู้เดียวเนาะเพราะงานมันน้อยเดียวนึงเนาะทุกคนเนาะ ถ้างานหลายจั่งสิเอิ้นหมู่ งานเล็กๆน้อยๆเนาะเดินทางต่อคือเก่าเนาะวันเสาร์วันหยุดวันพักผ่อนเนาะก็ คือว่าเนาะผมก็หยุดเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วก็หาแนวเฮ็ดนี่แหละจั่งซี้ก็ดีแบบหนึ่งถ่ายคลิปไปนำ เฮ็ดเวียกไปนำจั่งซี้เนาะ เดินทางรถคู่ใจเราคือเก่านี่แหละ เพราะต้องแล่นเข้าในเมือง ผูกผ้าแดง เรียบร้อยรัด รัดไว้ อย่างเรียบร้อยเนาะ จั่งสิซื้อเหล็กมาแอ้มเนาะ พวกเสียมพวกหยังมันมักเหี่ยลงปล่อง ด้านข้างนี่ ผมต้องซื้อเหล็กมาแอ้มให้มัน ให้มันทึบเนาะบ่ให้ของเหี่ย ถ้าบ่ลองใช้ก็บ่รู้ แต่พ่วงตัวนี้ก็ใช้ดีเหลือเกินเนาะอี ถือว่าโอเค กับรถคู่ใจ
ลุย ลุยอย่างเดียว ยาวไป
เดินทางกันได้ เดินทางกับรถคู่ใจเฮาเนาะ บ้านเฮามันก็ซ้ำนี่แหละ รถบริษัทเฮานี่ รถบริษัทเฮากำลัง อนาคตจักสิขยายกิจการเนาะ ลุยลุยลุย บ้าน มีแต่หลังงามๆ เพิ่นสร้างบ้านขายเนาะ แต่หลังงามๆ โอ้ พิกัดหนาวลินเนาะ แถวแถวเบกซี่วลินนี่แหละเนาะเพิ่นสร้างบ้านขายแถวบ้านผมนี่แหละ แถวแมคโครวลินนี่แหละ กาแฟหน่อย ใส่ ถุง
สิบห้ายี่สิบ
เอายี่สิบ อันนี้มาแวะซื้อกาแฟซะก่อนเนาะก่อนเนาะ ออกไปทำงานนั่นแหละหาแนวโดบ
เออยี่สิบบ่
ยี่สิบครับ
นี่ยังไทยอ่ะ
ถ่ายวิดีโอ
โย
พี่บอยมาอยู่ครับ
อ๋อ
ไปเฮ็ดงาน ผมเคยเฮ็ดงานกับพี่บอย ไปเฮ็ดงานนำเพิ่น
โฆษณา
ด้วยครับ
โฆษณาใช่ไหม
โฆษณา YouTube เพิ่นนะครับ
เหมือนเดิม
แวะซื้อร้านพ่อ พี่ที่ทำงานเคยเฮ็ดงานนำกันเนาะทุกคนเนาะ โอ้บ่เคยเข้ามา
อยากน้ำไม่เท่า
ตะกี้ได้ที่ผมผมให้เราฝากเราซื้อมาที่เราคนไปที่ทำงานดูช่วงตะกี้ ผมนี่ฝากเราซื้อ ตะกี้นะ ส่วนเราคนไปที่ทำงานเสร็จแล้วมื้อละสองสามแก้วสามสี่แก้วนะ
ว่าหลายสาขาเลยครับเพราะว่า
อ๋อ ครับ
เหมือนเดิม
สแกนได้อยู่นะครับ
บ่มี
หึ เลยด้วย เดี๋ยวได้พอไปเอามาให้ได้ครับ ดีนะบ่ได้พกเงินสดมาเนาะจึงเสียมาให้แม่
ซ้ายมือพี่ซ้ายมือ
ดีนะเป็นลาคนหูจัก เพราะมันโอนบ่ได้เนาะ ไปลุย
เลยร้านมอเตอร์ไซค์ไปอีกหน่อยเป็นอ่าพระรามสีเขียว
แม่เราก็ใจดีเนาะให้เซ็นก่อนจะเอาเงินมาให้เรา
ดีแน่พ่อ ร้านแม่คนรู้จักอ้ายที่อยู่ที่ทำงานเก่าเนาะอยู่โตโยต้านั่นแหละ แม่แล้วก็เลยให้เซ็นมาสั่นโอ้ย บ่มีเงินสดเนาะมีแต่เงินโอน ก็เลย ใครแน่แม่เราใจดีขอบคุณเด้อครับแม่เนาะ ไป วันหยุดรถกระติดเนาะถ้าถึงเสาร์อาทิตย์พุ่นอะรถเต็มมาญาอยู่ ต่อคิว การเดินทางของฉัน รถกระติด แต่ว่าเฮาใจเฮามันสูงอยู่แล้วเนาะ สบาย เมื่อยก็อดเอา เมื่อยก็นอนพักไปไปเที่ยวเลย เอาไปทางลัดเอาเนาะมันจังกันน่ะรถบ่หลาย ว้าว แม่นะ การเดินทางของฉัน สบายใจ คนมอง ธรรมดาเนาะเขาแก่แล้วเนี่ยคนก็ต้องมองไปธรรมดานั่นแหละ เขาก็สงสัยนั่นแหละ พากันแก่หยังรถพ่วงหยังเนาะ ฮอดสนามบินอุบลแล้วเนาะเขามาตัดสูตรสนามบินอุบลนี่แหละทุกคนเนาะ ข้างเขาสนามบินกันนี่แหละนี่นี่ ด้านหน้าจะเป็น สนามบินอุบลเนาะทุกคนเนาะถ้าตรงเข้าไปนั่นแหละนั่น ถ้าตรงพุ่นเห็นแต่เครื่องบินอยู่พุ่น พุ่นเรดาร์พุ่นเต้มาเนี่ยเนาะ เขามาตัดแถว สนามบินอุบลนี่แหละเนาะหากิน ในเมืองนี่แหละเมืองอุบล อุบลวารินทร์เขาก็ตัดเบิดนั่นแหละทุกคนเนาะ ตัดสุบองสุบอนนั่นแหละ ไป เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ข้างสนามบินอุบลราชธานีเนาะ
ฮอดแล้วทุกคน มันน่าเปิดไปไสนะครับ โอ้เป็นหยังอะ โอ้ว่าผมมารอบหนึ่งฝนตกโอ้ เอิ้นแม่บ่ได้ยินบ่
คนบ้า
ผมมาประมาณบ่ายสาม เอ้ยสี่โมง สี่โมงแลง คราวหนึ่งมันลมอื้อมาโอ้เอิ้น
ดีกว่า
ถ้าแม่ออกมาก็สิตัดบ่ได้คือเก่าว่ะฝนก็สิตกค่ำ ว่าสิฟ้าวตัดบ่ายสามก็สิตกคือเก่าจั่งซั้น ต้นไหนอะจำเป็นแน่แม่
ดอกกระดอกต้นกล้วยก็ดอกกระเจียวอยู่หั่นน่ะ
มองไหนนะครับแม่ ต้นกล้วยกับ ต้นกระเจียวอยู่ไสครับ อ๋อ มีจักต้นครับต้นเดียวนี่บ่ครับ อ๋อมีกอเดียว น้าสวัสดีครับ โอ้ เรียบร้อย เดี๋ยวทุกคนเนาะ โอ้ย เมื่อยสุดๆเมื่อยแต่ว่าก็ พักสองยกเนาะ เดี๋ยว ให้ทุกคนเบิ่งก่อนเนาะ บ่มีแฮงพัก นี่แหละ เหลือกวดเนาะ เรียบร้อย พื้นที่เนาะ หกสิบตารางวา นี่แหละเหลือแต่กวด แจ๋ว เมื่อยก็อดเอา โอ้ย ทุกคนเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บงานนั่นแหละก็สิเก็บงานเก็บกวาดคือให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเบิดทุกแนวนั่นแหละเนาะ บ่แม่นว่าเรารับแต่ตัดหญ้ามันก็ต้อง งานบ่งามก็เก็บต้อมๆไว้ ใส่นำอุ้มไม้ซี้แหละประมาณนี้เนาะ เรียบร้อย แป้นเดิดๆ เรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะ ไปกลับบ้านไปเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านพอแล้วทุกคนเนาะ เรียบร้อย กวาดให้พร้อมเก็บรายละเอียดแต่งไม้กิ่งแต่งกิ่งคือ ครบวงจรเนาะทุกคนเนาะ ไปกลับบ้านเรา